สวัสดีค่ะ ก็ได้รู้รายละเอียดของ Biotherm Skinergetic แล้วนะคะ อันนี้ที่มดเป็นวิดีโอเพราะว่ามดจะมาถ่ายให้ดูกันว่าที่บอกว่าเป็น Fresh Cosmetic เนี่ยคือเป็น skincare ที่สดมากๆเนี่ยที่บอกไว้ว่าเขา แยกส่วนผสมของสารสกัดของบล็อกโคลีไว้ เพราะว่าบล็อกโคลีเนี่ยเสื่อมสภาพง่ายใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าผสมมาเลยในส่วนผสมของครีมเป็นครีมเป็นเซรั่มมาเลยเนี่ย ก็จะเสื่อมสภาพได้ง่าย ฉะนั้นเขาเลยแยกออกมา แล้ววิธีใช้เนี่ยมันก็จะพิเศษกว่าปกตินิดนึงค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมัน ต้องสดเนี่ย มันก็เลยแยกทุกอย่างมาแล้วเราต้องมาผสมเอง เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ที่มดให้ดูก็คือกล่องขนาดนี้เป็นขนาด 50 ml ค่ะ ด้านหน้าเขาจะมีวิธีบอกไว้นะคะ วิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 คือแบบเปิดฝาออกแล้วก็เอาส่วนผสมเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็ อันนี้เนี่ยที่บอกไว้อยู่ตรงไหนนี่ วิธีดูตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าคือมันไอ้สัญลักษณ์บรรจุภัณฑ์ที่มีเปิดแล้วเขียนว่า เป็นตัวเลขแล้วก็ M เนี่ยก็คือหลังจากเปิดใช้ครั้งแรกมีอายุได้กี่เดือนนะคะ อันนี้เขียนไว้เลยว่า 3M ก็คือมีอายุแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยว เปิดให้ดู โอเคค่ะ ก็มาดูกันนะคะ เราเปิดให้ดูเลย นี่เปิดออกมานะคะ ตรงฝา กล่องเนี่ยก็จะมีวิธีบอกไว้ 1 2 3 4 5 เลยก็คือวิธีที่เราจะผสม สิ่งต่างๆลงไปนะคะ โอเค แล้วเข้ามาดูกัน เดี๋ยวมดจะคุยไปเรื่อยๆแล้วกันนะว่า Skinergetic เนี่ยมันคืออะไร เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ Skinergetic เนี่ยเป็น สารที่ สกัดมาจาก ส่วนผสมจากธรรมชาติเนี่ย 99% เลย แล้วก็ มีใช้น้ำหอมจากธรรมชาติถึง 100% แล้วก็ไม่ใช้พาราเบนเป็นวัตถุกันเสียนะคะ ส่วนผสมหลักสำคัญของเขาเลยคือบล็อกโคลีค่ะ ที่มีซัลโฟราเฟนเป็นส่วนผสมหลักนะบล็อกโคลีเนี่ยจะเป็นสารที่ช่วยต้านความอ่อนล้าของผิวได้ โอเค นอกจากบล็อกโคลีนะคะ ก็ยังจะมีสารสกัดจากแอปเปิลสารสกัดจากถั่วเหลือง แล้วก็ HA จากอ้อย แล้วก็มะนาว ก็จะช่วยผลัดผิวช่วย เสริมพลังของผิวนั่นเอง ก็คือรูปร่างก็ที่เขาแยกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มี 1 ขวด 50 ml นะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาจะให้ข้างหลังเนี่ยให้เขียนไว้ด้วยว่า เริ่มต้นเนี่ย เขาเขียนว่า to be used within 3 months ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องจำเองค่ะว่าคุณจะเขียนแล้วแต่คุณจะเขียนวันเริ่มหรือคุณจะเขียนวันหมดอายุก็ได้ เพราะว่า มันมีอายุแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ โอเคก็อันนี้ฉีก อันนี้คือส่วนผสมที่แยกออกมาค่ะ เพื่อว่า เขาแยกมาเป็นแคปซูลเลย ก็อยู่ใน หัวแคปซูลนี้นะคะ นี่ อันนี้มันก็จะเป็น เบา คือแตะแล้วมันก็จะเหมือนแบบ นุ่มๆนิดนึงตรงนี้แหละจะเป็นส่วนที่เอามาใส่นะ วิธีก็ดูวิธีถ้าเราดูวิธีตามนี้ก็คือเปิด มันจะผสมให้ดู เปิดออกเลย เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็น เหมือนเซรั่มที่เป็นสีขาวที่ยังไม่ได้ผสมอะไรนะคะ ก็วางไว้ก่อน เราเอาหัวแคปซูลเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป พอใส่ลงไปแล้วนะคะ กดตัวนี้ค่ะ กดบนหัวนี่ กดเสร็จ เขาบอกให้กระแทกทีหนึ่ง แล้วก็เปิดออกค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ฝา เดี๋ยวให้ดู ฝานี้ ก็จะมีเนี่ย มีผงนี้อยู่ก็คือเขาออกไปหมดแล้วนะคะ ในนี้ก็จะเห็นเป็นผงที่หล่นลงไป เราก็เสียบ นี่ลงไป แล้วก็หมุนค่ะ หมุน แล้วก็เขย่า โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ การผสม skincare สดนะ สนุกดีค่ะ เป็น face skincare เนี่ยแหละ พอผสมเสร็จเนี่ย เราก็ตั้งทิ้งไว้คืนนึงค่ะ แล้วค่อยเริ่มใช้ได้นะ ก็ เรียบร้อย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูสนุกเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า คือ วัตถุประสงค์ของ Skinergetic เนี่ย คือว่าปะมาเหมือน boost เหมือนชาร์จพลังให้กับผิวอะค่ะ ให้ผิวที่อ่อนล้าเนี่ยสด เหมือนแบบสดขึ้น สดชื่นขึ้น แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีใช้ก็เลยดูสนุกสนานดีมาชอบนะ ได้มาผสมเองแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ใช้ได้แค่ 3 เดือนเท่านั้น เพราะว่า ส่วนผสมก็จะถ้าหลังจากนั้นเนี่ยคุณใช้ไม่หมดเนี่ยส่วนผสมก็จะหมดประสิทธิ์เสื่อมค่อยๆเสื่อมประสิทธิภาพไปนะโอเค รู้สึกไหมว่า หน้ามด ช่วงนี้ มันดูแบบเต่งๆดูดีดูแบบว่าผิว ดู มันเขาบอกไงคือเนี่ยอยากให้เห็นเองแล้วกันอันนี้คือแค่ทาแป้งนะคะไม่ได้ลงรองพื้นด้วย ผิวก็ดูแบบแข็งแรงดีอะมดชอบช่วงนี้เพราะว่า อันนี้เนี่ยมาถ่ายให้ดูกันแบบนี้แต่จริงๆอะคือเราใช้ มาสักพักแล้ว <laughs> นะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่ามดจะมีอะไรเด็ดๆน่าสนใจหรือ How to ดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ วันนี้ไปก่อนจ้า